ถ้ายังเป็นความลึกลับ ก็จะไม่ถือว่าเป็นธรรมะหรือเป็นหลักธรรมะในพระพุทธศาสนา ไม่มีความลึกลับ แต่มีความลึกซึ้ง ท่านจะต้องเข้าใจคำว่าลึกลับ กับคำว่าลึกซึ้ง กันให้ดีๆ มันไม่ใช่คำเดียวกัน คำว่าลึกลับนั่นมัน ไม่เปิดเผย มันไม่แจ่มแจ้ง มันไม่ประกอบอยู่ด้วยเหตุผลอันเห็นได้เข้าใจได้มันจึงลึกลับ ส่วนธรรมะในพุทธศาสนานั้น ต้องเปิดเผย ต้องแจ่มแจ้ง ประกอบอยู่ด้วยเหตุผล